สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่กันที่ 99 รถบ้านสุวิทย์ถูกและดีค่ะนะคะ แล้วก็วันนี้บอกได้เลยว่าสำหรับใครที่วันนี้นะคะ อยากจะได้รถคุณภาพดีรวมไปถึงราคาพิเศษด้วยผ่อนง่ายๆแบบสบายกระเป๋าค่ะ วันนี้เขามีโปรโมชั่นพิเศษเยอะมากที่เรียกได้ว่าใครที่ดูอยู่ตอนนี้นะ จะต้องแบบว่าถูกใจแน่นอนค่ะ แต่อย่าลืมว่านะคะสำหรับใครที่ดูอยู่ตอนนี้กดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะจ๊ะเพราะวันนี้ค่ะ เรามีรถคุณภาพดีราคาพิเศษเยอะแยะมากมายเลย แล้ววันนี้ค่ะเรามีในส่วนของรถไฮไลท์พิเศษจริง ๆ ที่บอกได้เลยว่า ราคาโคตรถูก ใครที่บอกว่ามองหาอยู่ไม่ว่าจะเป็นอีโคคาร์รถเก๋งรถสปอร์ตรถกระบะรถตู้ใช้ขนของทำงานนะคะ วันนี้มาได้เลย แต่วันนี้บอกได้เลยว่ายืนคนเดียวเปลี่ยวหัวใจ มาคนเดียวก็จะไม่ได้ปกติจะต้องมีคู่นะคะ ไม่คู่ก็ขี้มีอยู่สองอย่างนี่แหละนะคะ วันนี้นะคะแต่วันนี้เรามีคู่บอกเลยว่าเนื้อคู่ของเราชัดๆเลยคนนี้เจอกันทีไรนะคะ บอกเลยว่ากัดกันตลอด <laughs> ต้อนรับปรเมศจ้า
สวัสดีครับ
เกลียดว่ะเกลียดความโพสและแต่เดี๋ยว
อ้าว ยังไง
ง่ายๆเลยแว่นเนี้ยเอาตรงๆไหมเหมือนแว่นลูกที่บ้านอะลูกที่บ้านคือหมานะ <laughs>
ก็เป็นหมาซื้อมาเนี่ยเป็นหมา
เหมือนแว่นหมาเลย
นะครับ สวัสดีท่านผู้ชมครับผมวันนี้เจอกับผมเซลหนุ่มกับเจ๊แคทอีกแล้วนะครับ
จ้า เย้
วันนี้ก็ ยังไงอ่ะจะสิ้นเดือนแล้ว
ถูกจะสิ้นเดือนแล้ววันนี้ปรเมศจะมีลดราคาที่บอกว่าโคตรคุ้ม
จะสิ้นเดือนแล้ว วันนี้มีสินค้าเข้าใหม่นะครับบอกว่าเอาใจขาซิ่งเอาใจคนที่ชอบรถแบบสไตล์
ใช่
rainbow สไตล์สีซิ่งๆหน่อยนะครับนะฮะตอนนี้รีโวมีเยอะนะครับแต่ว่ายังไม่ได้แปลงหน้าเป็น Rocco ตอนนี้แปลงแล้วแล้วทำสีเรียบร้อยแล้วนะครับ
ถูก
กำลังทยอยเข้ามานะครับแต่โปรโมชั่นนี้นะครับยังจัดให้นะครับก็ดาวเพียง9 บาทออกรถได้เลยเช่นเดียวกันเหมือนเดิม
ถูกต้องใช่แล้ว
นะครับ และก็ผ่อนเพียง9 บาทยาวไปถึงปีหน้าสิ้นปีเลยทีเดียวนะครับ
บอกเลยว่าคุ้มสุดแล้วอ่ะ
นี่วันหยุด4 วันไปเที่ยวไหนมา
อยู่บ้านจ้ะ
อยู่บ้านนะครับ
เพราะว่าออกไปไม่ไหวคือเบียดเสียดกับคนมากบอกเลยว่าคนเยอะมากออกต่างจังหวัด
ใช่นะครับแต่ใครไม่อยากเบียดนะครับมาอยากได้รถเป็นของตัวเองใช้งานสักคันหนึ่งครับมาได้เลยนะครับดาวเพียง9
มา
บาทเท่านั้นเองนะครับผมที่
ถูก
999บ้านสุวิทย์นะครับมีรถวันนี้มีรถเข้าใหม่วันนี้เป็นวันพุธรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์มีเยอะ
ถูกต้อง
มีเยอะเลยนะฮะใครอยากได้รุ่นไหนแบบไหนคอมเมนต์เข้ามานะครับหรือว่าใครอยากจะมาดูรถมาได้เลยนะครับสาขาใดก็ได้เรามี4 สาขาเจ๊แคท
ใช่แล้วใช่แล้วค่ะสาขาแรกเลยก็คือเทพารักษ์
เอานี่ก่อนเอาศรีนครินทร์ก่อน
เอาศรีนครินทร์ก่อนนะคะบอกเลยว่าอันนี้เป็นสาขาแรกของเรานะคะแล้วก็สาขาที่2สาขาเทพารักษ์ค่ะนะคะแล้วก็สาขาที่3เลยตรงนี้พัฒนาการตัดใหม่อีกหนึ่งสาขาค่ะ
ครับผม ครับ ครับผม พัทรวิทย์ออโต้นะครับผม่นี่เลยนะฮะมาดูรถดีกว่าพูดอะไรเนี่ยเยอะแยะมากมายไก่กองนะครับตอนนี้นะครับ
ใช มา <laughs>
เอาใจขาซิ่งของเข้ามา อาทิตย์ที่แล้วนะครับมีรีโวจอดอยู่ประมาณ เกือบ100 คันนะครับ แต่ว่ามันมีแต่สีขาวสีบอลสีดำสีเทานะฮะได้จัดให้สีน้ำเงินแก้วแบบนี้ลองเป็นน้ำจิ้มก่อน
น้ำจิ้มนะ
น้ำจิ้มเกือบแล้วเกือบแล้ว
พูดให้ถูกพูดให้ถูกนะ
นะฮะ
เมื่อกี้หมอว่าไม่ได้พูดอย่างนี้ขนลุกมากบอกเลย
ขนลุกเลย
ขนลุกมาก
รอเป็นน้ำจิ้มก่อน2 คันฝาแฝดแฝดนรกนะครับบอกเลยว่าหล่อสุดๆนะครับทำเป็นหน้า
มา แฟนนรกด้วย
Rocco คันนี้เป็นปี 2016 นะท่านผู้ชมนะครับคันนี้ปี 2016 เป็นสีน้ำเงินแก้ว ใครอยาก wrap Kevlar
ให้เขาพูดไปสีน้ำเงินดูสีแดงไปก่อน
wrap จุดไหนบอกได้นะครับว่าจะเป็นฝากระโปรงประตูนะครับหรือว่าแคบฝาท้ายฝากระบะ
ค่ะ
wrap ทั้งคันเลยก็ wrap ได้
ได้หมดเลย
นะฮะ
มา
นี่เราจะทำสีน้ำเงินเพื่อถ้า wrap ทั้งคัน <laughs> ตอนนี้
ลูกค้าบอกว่างั้นก็เอาสีอื่นมาให้ก็จบแล้วเนี่ย
นะครับ ครับผมใช่นะฮะแต่ wrap เนี่ยมันก็ wrap ตัดน้ำเงินดำอะไรก็ได้สวยครับผม
ได้เหมือนกันฝากระโปรงสีดำนี่สวยเลยนะบอกเลย
ใช่ก็นี่เลยตามสไตล์ที่แต่งนี่บางคนเขาก็
นี่
wrap แก้มข้างตรงนี้นะครับ บางคนนี่ภายในสวยครับผมนะภายในสวยงามรับประกันครับผมรถที่เอามาทำสีนี่บางคนอาจจะมีคำถามในใจว่าเอ๊ะ
ว่า
นะครับเจ๊แคท คันนี้ชนมาหรือเปล่าถึงมาทำสีใหม่
ใช่ ใช่
อันนี้ถามแน่นอน
ถูกต้อง
รับประกันได้
ว่า
ไม่มีชนแน่นอน
ถูกค่ะรถของเราไม่มีชนหนักไม่มีจมน้ำไม่มีพลิกคว่ำรับประกันได้จากเฮียสุวิทย์
ใช่
มีเจอไง ซื้อคืนแสน
ถ้าเกิดสมมติมีเจอเฮียสุวิทย์เครื่องใหม่มาก
นี่ ครับผมเดี๋ยวจะให้ดูรถดั้งเดิมเขาเป็นสีขาวครับสีพื้นเขาสีขาวนะครับ
โอ้โห
แต่ว่าเอาใจขาซิ่ง อันนี้เทอร์โบอันนี้เทอร์โบคู่ ครับผมอย่าไปกวนเจ๊เขานะครับ <laughs> เทอร์โบไม่ใช่
อันนี้เทอร์โบคู่ ถ้าซื้อไปวันนี้เราให้อีกด้วยค่ะอีกคู่หนึ่ง
อีกคู่หนึ่งนะครับเป็นไงครับผมแรงกระฉูดเลยทีเดียวอันนี้เป็นเครื่องยนต์เดิมครับผม 2.4 ดีเซลนะครับเป็นตัว
ค่ะ
J นะครับตัวนี้ ไม่ว่าจะทำสีเสร็จแล้วเนี่ยครับเรายังแปลงหน้าให้พร้อมเรียบร้อยครับถ้าเป็นรีโวปี 16 มันจะไม่ใช่หน้าตาแบบนี้เจ๊
ใช่
ครับมันจะเป็นแบบ อีกโฉมนึงอ่ะถ้าใครเล่นรถอยู่จะรู้ดีอันนี้เป็นหน้า
ถูก
Rocco ครับท่านผู้ชมนะครับ
ใช่ค่ะ
เปลี่ยนแก้มนะครับเปลี่ยนกันชนหน้าเปลี่ยนกระจังหน้าไฟสปอตไลท์ตัดหมอกตรงนี้นะครับเป็นหน้า Rocco นะครับและ
ถูกต้องแล้ว
อีกอย่างหนึ่งที่ ลองเรียกหากันก็คือนะครับล้อแม็ก
นี่ค่ะนี่ค่ะแม็ก เขาเปลี่ยนรองเท้าให้ใหม่
ครับผม
สวยมาก
เป็นของใหม่นะครับลายอะไรรู้ป่ะเจ๊เรียกว่า
อันนี้เรียกลายอะไร
ลายคิตตี้
จริงปะเนี่ย
<laughs> อันนี้เวล5รูอันนี้ TE 37
นี่ฉันก็ก้มดูว่าจะมาลายตี้
มีที่ไหนล่ะลายคิตตี้ <laughs> นะฮะ คันนี้ราคาจับต้องได้ท่านผู้ชมนะครับถึงแม้เราแต่งซิ่งแต่งสวยแต่งเท่แต่งหล่อให้แบบนี้ราคาก็ไม่ได้อัพเพิ่มไปไหนมากมายนะครับ
ใช่ ถูกต้องแล้ว
ทำสีมาให้แบบนี้นะครับใส่แม็กโหลดเตี้ยจัดทรงให้แบบนี้เป็นทรงยีราฟแคะนะครับแต่ถ้าอยู่กับเก๊แคทน่าจะไม่แคะหรอก
ค่ะ ทำไมล่ะ
ไม่ขาดนมแน่นอน
ได้แคลเซียมทุกวันน่ะ
ถูกต้องครับผมคันนี้ราคา 459,000 บาทเจ๊แคทว่าแพงไหมฮะ
พูดอะไรเนี่ย
คันนี้ราคา 459,000 บาท
เอาจริงๆเลยนะสภาพแบบนี้ถือว่ายังไม่แพง
ครับผม 459,000 บาท อ้าวขาซิ่งนะครับขาซิ่งขาแรงทั้งหลายนะครับใช้เงินเพียง9 บาทพอคันนี้ออกรถได้เลย
ถูก ใช
นะครับไม่พอนะครับผ่อนเพียง9
่
บาทจนถึงสิ้นปี
อุ้ยอันนี้ผ่อนเพียงเดือนละ9 บาทถึงสิ้นปีเหรอ
ถูกต้องนะครับดอกเบี้ย 0% อีก18
โอ้โห
เดือน
โอ้โห
จัดโปรโมชั่นให้เต็มๆแบบนี้ไม่มาไม่ได้แล้ว
ถูกต้องแล้วนะคะช่วงนี้คือโควิดก็ยังไม่ได้ดีขึ้นเท่าไหร่หรอกตอนนี้
ครับผม
นะคะใครที่บอกว่าอยากดาวแบบ ไม่ต้องเสียเงินหลักร้อยอ่ะไม่ต้องเสียเงินหลักพันมาเลยดาว9
ครับ ครับผม
บาทถึงสิ้นปีโอ้โห
ได้ครับผมใครจะดาว100ก็ได้อีก90 บาทผมกินหนม ครับผม
<laughs>
ดาว9 บาทครับผมตัวนี้นะฮะผ่อนงวดปกติอยู่ประมาณ 8,000 กว่าบาทนะครับถ้าหมดสิ้นปีนี้แล้วมีคำถามเกิดขึ้นแน่นอนเยอะแยะมากมายไก่กองนะครับสิ้นปีแล้วผ่อนเท่าไหร่ปกติผ่อนอยู่ประมาณ
ใช่ ว่า
8,000 กว่าบาทแต่ 8,000 กว่าบาทนี้ยังไม่ต้องผ่อนปีหน้าเพราะมีดอกเบี้ย 0% อยู่
ใช่แล้ว
ผ่อนอยู่ประมาณ 6,000 กว่าบาทท่านผู้ชมครับอยากได้รีบ inbox เข้ามาหาเจ๊แคทได้เลย
ใช่แล้วค่ะนะคะยกเว้นยืมเงินมาดาวน์รถนะคะไม่มีให้นะคะ
เอ้ยดาว9 บาทให้ยืมได้
อ๋อ9 บาทได้ถ้าเกิด10 คนไม่มีตังค์ให้นะ
ก็10 คนก็90นะครับ
มาด้านนี้
ได้เลย
ทะเบียนรถคันนี้นะคะใครที่บอกว่าสนใจ
capture ไปเลยท่านผู้ชม capture ไปเลยนี่ ครับชอบคันนี้แคปหน้าจอไว้เลย inbox มาได้ เรียบร้อยโอเคครับผมสุดยอดนะครับ นี่ครับเขาเรียกว่าอยู่ยงคงกระพันนะครับสวยอยู่ยงคงกระพันนะครับอายุแค่50แล้วนะ
โอ้โห
<laughs> ล้อเล่นล้อเล่นเจล้อเล่นล้อเล่น
เขารู้หมดเอาง่ายๆคืออายุเท่านมอ่ะ
<laughs> อ้าวครับผมคันนี้ก็เช่นเดียวกันครับผมนะทำมาเหมือนกันนะค่รับแต่ว่าแม็กนี่ทำมาคนละแบบคนละลายนะครับก็สลับสับเปลี่ยนได้ถ้าไม่ชอบนะครับชอบลายไหนแบบไหนเลือกได้หรืออยากจะให้ทีมงานเรา
ใช ใช่ค่ะ
wrap Kevlar ให้ตัวนี้
ใช่ไปฝากระโปรงดำยังสวยสวยมาก
ใช่ wrap แก้งข้างได้ประตูได้นะครับ
นี่ได้เหมือนกันกระจกข้างก็ได้
ราคาเท่าเดิมนะครับราคา
ถูกต้อง
459,000 บาทท่านผู้ชมครับ
ไม่แพง
ชอบรถ2คันนี้นะครับฝากกดแชร์ไปยังกลุ่มต่างๆให้ด้วยนะครับเดี๋ยวช่วงบ่ายๆกับผมกับเจแคทเนี่ยจะมารีวิวให้ดูทั้งทั่วเต็นท์เลยนะครับตอนนี้ดูเป็นน้ำจิ้มก่อน
ใช่ โอ้
น้ำจิ้มก่อน
ใจหายทุกครั้งเลยที่พูดเปลี่ยนไหมเปลี่ยนคำพูดไหม
<laughs> นะฮะ ใช่ไหมนะครับหรือว่าใครอยากได้รถเดิมๆนะครับว่าจะเป็นเล็กเก๋งเล็กนะครับราคาไม่แรงนะ
เก่งเล็ก eco car ได้หมดมาด้านนี้กันบ้างดีกว่า
ครับ นี่ ราคาเบาๆช่วงนี้บางคนก็หารถราคาเบาๆไปขับนะครับ
ใช่เอาใจแบบว่าสายทำงานบ้างพนักงานออฟฟิศก็ดีนะคะนี่มา
ใช่ ครับผม
ตัวนี้เป็น Ford Fiesta
ฟอร์ดเฟสต้าปี 2014 สีแดงเปรดเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมนะคันนี้ราคา
ถูก
239,000 บาทรุ่นปี 2014 ภายในเป็นเบาะสีแดงด้วยท่านผู้ชมนะครับออปชั่นเต็ม
จริงเหรอ
รถเดิมๆแต่ว่าแต่งน่ารักน่ารักนิดนึงสำหรับผู้หญิงนะครับ
โอ้โห
ฝั่งนู้นดีกว่าปุ่นนี่
นี่
นะใครอยากได้รถราคาเบาๆนะครับที่ใช้งานนะครับ ไปไหนมาไหนได้ตามปกติเครื่องยนต์ 1,500 คันนี้นะครับออปชั่นเต็ม
สวย
นี่นะฮะโอ้โหข้างในไปโอ้โหข้างในสีโคตรแรดอะบอกเลย
จะบอกว่า ใส่ชุดมาเพื่อเข้ากับคันนี้โดยเฉพาะ
ครับผมโอ้โหนี่กลมเกินนะครับฟอร์ดเฟสต้าคันนี้ครับผมปี 2014 มาได้เลยคันนี้ใช้เงินเพียงเท่าไหร่เจ๊
9 บาท
ถูกต้อง
ถูกต้องนะคะนี่ดาวเพียง9 บาทเท่านั้นนะจ๊ะสำหรับคันนี้ค่ะคันนี้ก็ผ่อน9
ครับ
บาทถึงสิ้นปีเหมือนกันไหม
ครับผมเหมือนกันนะครับแต่ตัวนี้รถปี 2014 ได้ดอกเบี้ย
จ้ะ
0% 12 เดือน
อ๋อ12 เดือน
ถ้าปี 15 ขึ้นไปได้
ได้18
เอ้ย18 หมดยังวะวันนี้18 เดือนหมดยัง หมดแล้วนี่นะ
อ๋อหมดแล้ว
เหลือแค่
เหลือ 12เดือน
12 ท่านผู้ชมเมื่อกี้ขออภัยนะครับที่บอกว่า 18 เดือนเหลือแค่ 12 เดือนคือปีหนึ่ง
ปีหนึ่งอุ้ยปีหนึ่งก็คุ้ม
ปีหนึ่งก็เยอะแล้วนะครับขออภัย
ปีหนึ่งยังคุ้ม
แต่เดือนมันก็หมดแล้วอ่ะบอกแล้วว่าอย่า
หมดแล้ว
ใช่บอกว่า
ช้า
นี่พี่ยังลืมเลยนะครับ
โปรมีน้อย
ไม่เป็นไร12 เดือนนะครับก็ถือว่าเยอะนะครับอันนี้ก็ใช้เงินเพียง9
จ้า
บาทนะครับออกรถนะแล้วก็ผ่อนเพียง9
ถูก
บาทจนถึงสิ้นปีนะครับนะหรือว่าจะเป็นอีกคันหนึ่งนะครับเจนี่เลย
ถูกต้อง นี่ MG ค่ะ
แบรนด์ยุโรปหน่อย MG
ใช่
ใครขับ MG นี่บอกว่ารวยเขาบอกอนาคตจะเป็นเศรษฐี
<laughs> โอ้โห
เป็นไง
พูดใหม่สิพูดใหม่สิอะไรนะ
นะใครขับ MG ใครขับ MG อนาคตจะเป็นเศรษฐี
ฉันน่ะสิฉันน่ะสิ
มั่งมีสีสุขนะครับนะMG คันนี้ครับเพราะว่าอะไรนะฮะลดราคามันประหยัดสบายกระเป๋าผ่อนสบายกระเป๋าก็มีเงินเหลือเก็บ
ถูก ใช
แบบอย่างนี้ประหยัดน้ำมันด้วย
่ ใช
แล้วก็ขับ่ดีไม่ได้ซ่อมง่าย นะฮะ
<laughs> ไม่ได้ซ่อมง่าย
นี่เขาขับ MG อยู่ท่านผู้ชมผมอวยให้ขนาดนี้แล้ว
<laughs> ต้องซื้ออีกสักคันแล้วไหมเนี่ย
นะครับ <laughs> คันนี้ราคา 319,000 บาทท่านผู้ชมครับปี 2017 ตัวนี้เป็นตัว two-tone
จ้า
นะ 319,000
ข้างบนเป็นหลังคาดำ
สีดำนะครับ
สวยสวยมาก
หลังคาสีดำมาใครอยากได้ก็ inbox มาได้เลยนะครับราคา
ใช่ค่ะ
319,000 บาทคันนี้ผ่อนงวดปกติอยู่ 6,000 กว่าบาทเจ๊
6,000 กว่าบาทแต่ตอนนี้ดาว9 บาทแล้วก็ผ่อน9 บาทถึงสิ้นปี
ครับผมดอกเบี้ย 0%
นะคะแล้วก็ดอกเบี้ย 0% 12 เดือน
ครับผมก็ผ่อนประมาณ 4,000 กว่าบาท
โอ้โหถูกอ่ะ
นี่ผ่อน 4,000 กว่าบาทจนถึงปีนู่นแหละกลางเดือนปีหน้ากลางปีหน้า
โอ้ คุ้มมาก
ใช่
เพราะฉะนั้นนะคะบอกได้เลยว่าเขาแถมโทรศัพท์ด้วย1 เครื่องตอนนี้
อันนี้ไม่ได้ครับผมนะอันนี้เครื่องเปิดเพลงทำมาหากินของผมนะครับ
เครื่องนี้ผ่านเขาเรียกว่าผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะ
เหมือนเราขายบ้านไงแถม
อยากดูรุ่นไหนอีกนะมันมี Isuzu เข้ามาใหม่เดี๋ยวจะให้ดูรถเข้าใหม่กันมาเดินตามมาท่านผู้ชมอย่าเพิ่งไปไหนนะครับอย่าเพิ่งเป็นช่องไปไหน
ไป ใช่
ช่องนี้ไม่มีพักคมโฆษณาด้วย
เพราะบอกแล้วว่า รถเต็นท์เฮียสุวิทย์เนี่ยเขามีมากกว่า 400 คันนะคะทั้งกระบะตอนเดียวนะคะจะเป็นแคปหรือจะเป็น4
นี่ Isuzu ครับ
ประตูบอกได้เลยว่ามีเยอะให้เลือกทุกสี
ครับผม ใช่ปูเน่เราสลับกับหัวกับหางปูเน่มาทางนี้นะครับ
ตัวนี้ทางนี้
แล้วก็ไปเลยส่องไปเลยส่องไปเลย
<laughs> นี่ค่ะ
นี่ครับผมท่านผู้ชม รถเข้าใหม่ทะเบียน
นี่อะไร
8053 วันนี้
Isuzu
ถามหาเยอะเยอะเยอะจนบอกว่าต้องหาให้ Isuzu Blue Power 1.9 เป็นตัว Z ตัวนี้ Z หรือ
ตัวนี้ 4 ประตู
L เดี๋ยวดูแป๊บหนึ่งตัวนี้ตัว Z ผมจำแม็กได้เลยนะครับเป็น4ประตูตัวเตี้ยนะครับนี่
เฮ้ยข้างในโอ้โหข้างในแบบยังดีอยู่เลยนะคอนโซลดูสิยังใหม่อยู่เลย นี่พวงมาลัยเขาเป็นแบบ multifunction แล้วนะจ๊ะ
มันเป็นตัว Z เป็นตัวท็อปของรุ่นเตี้ยนะครับคันนี้นะครับ จะเอามาแต่งแบบว่าหล่อๆเลยใส่แม็กเตี้ยโหลเตี้ยจัดทรงเลย แต่ราคาคันนี้ยังไม่รู้นะเจนะ
อ๋อละมาใหม่ รถเพิ่งมาใหม่ๆเลย
ราคารถเข้าใหม่ราคายังไม่รู้เราต้องรอเฮียสวิตก่อนนะครับ
ใช่สด สดสดร้อนๆเอางี้ดีกว่าใครที่สนใจคันนี้ราคายังไม่มาแต่สนใจทักมาถามได้
แต่ที่แน่ๆบอกเลยว่าใช้เงินเพียง9
จ้ะ
บาทแน่นอน
ถูกต้องนะคะแล้วก็ผ่อน9
นะครับ
บาทถึงสิ้นปีนะคะดอกเบี้ย12 เดือนได้ 0%
ใช่นะครับท่านผู้ชมอยากได้รุ่นไหนแบบไหนนะครับ
ใช่
วันนี้ตอนนี้ขณะในคลิปเนี้ย
อ่า
อาจจะยังไม่ได้พาดูรถหลายคันนะครับมาบอกก่อนว่ารอบบ่ายเย็นๆจะมีอีกรอบหนึ่งนะครับอันนี้วันนี้เป็นการถ่ายรูปทุกวันพุธจะมีการถ่ายรูปนะครับรถจะวนเข้าวนออกนะครับมันไม่เหมาะกับการยังไม่เหมาะเท่าไหร่เดี๋ยวรอบเย็นๆบ่ายๆนี่มาอีกรอบหนึ่งบอกเลยว่าจัดเรียงรายเป็นแถว
ถูกค่ะ อ่ะ
นะให้ดูนะครับ ใครที่ขับ 1.9 อยู่ไม่สะใจไม่มัน
มาคันนี้
นี่ 2,500 นะครับยังมีนะครับ
โห
All New
1.9 ว่าดีแล้วนะ มา 2,500 บ้าง 2.5
ครับ คือมันแรง คือมันแรงกว่าเจ๊
ใช่
เห็นเขาบอกว่างั้นนะคือเขาบอกว่า คือคอดีเซลเขาบอกว่า2,500จัดกว่านะครับอันนี้แล้วแต่ชอบนะครับ
เออ ใช่ค่ะ
ใครชอบประหยัดน้ำมันก็ 1.9 ใครชอบที่โหดๆหนักๆหน่อยก็มา
ถูก
2,500 นะครับตัวนี้นะครับคันนี้รถปีอะไรครับเจ๊
คันนี้นะคะรถปี 2012 จ้านี่สีดำสวยมาก
ครับผม ราคาเท่าไหร่ครับ
ราคาคันนี้อยู่ที่ 479,000 บาท
เอาลดให้ท่านผู้ชมหน่อยสัก 20,000 คันนี้
เหลือ 459,000 บาทเท่านั้นนะจ๊ะคันนี้ใครสนใจมาเลยดาว 9 บาทผ่อน 9 บาทถึงสิ้นปีนี้เท่านั้นนะจ๊ะ
ครับผม ครับผมจริงเลยครับ
อะไรนะ
<laughs> มานะครับไม่ว่าจะเป็นพวกรถเก๋งนะฮะยาริสโฉมเดิมนะครับแล้วก็มีนะครับ
ไป อันนี้ยาริส
มิลาดแล้วก็มีนะครับฟอร์ดเฟต้าสีขาวนะครับวีออสตัวนี้นี่เขาก็ขับเยอะนะเจ๊ตัวนี้ราคาไม่แรง
มิลาด เฟียต้าสีขาว วีออส ใช่วีออสค่ะวีออสรุ่นนี้ใช้อยู่ประหยัดน้ำมันด้วย
ขับดีด้วย ใช่ไหมเคยใช้อยู่ใช่ไหม
ใช่ให้พ่อใช้อยู่ตอนนี้
อ๋อคันนี้เป็นปี 11ท่านผู้ชมครับราคา 279,000 บาทมาได้เลยนะครับแบบนี้ก็ใช้เงินเพียง9
ถูก
บาทผ่อนประมาณ 5,000 กว่าบาทนะครับปีแรก่นะ
ใช
นะครับ 5,000 กว่าบาท แต่ปีนี้ผ่อนเพียง9 บาทยาวไปถึงสิ้นปี
บอกเลยว่าอันนี้ที่ใช้อยู่ผ่อนหนักกว่านี้อีกนะ
เจ๊มาตรงนี้เจ๊เดี๋ยวเลาะๆมานี่เดี๋ยวผมไปเองตรงแดดๆเนี่ย
อ๋อเดินในร่อง <laughs> อ่ะ
เดี๋ยวซิลิโคนละลาย มาดูมิตซูบิชิไททันคันนี้ท่านผู้ชมครับผมนะโหลดเตี้ยจะทรงสี
โห
เทา นะครับคันนี้ปี 2014 ราคา 359,000 บาทนะครับรถถูกมากสำหรับมิตซูนะครับบอกว่าช่วงล่างดีเครื่องแรงนะครับบอกได้เลยแต่ว่าใช้เงินเพียง9 บาทท่านเองผ่อนปีนี้เพียง9 บาทปีหน้าค่อยผ่อนปกตินะครับหรือเป็น Toyota วีโก้แชมป์นะฮะ Prerunner แต่เป็นทรงยีราฟแค่อันนี้กดเตี้ยลงมาหน่อยนะครับนี่เลยโหดๆหนักๆหน่อยคันนี้นะฮะ
เกลียด
ราคา 479,000 คันนี้ดาว 9 บาทเช่นเดียวกันนะครับท่านผู้ชมรีโวคันนี้นะครับนี่นะครับที่บอกว่าสีขาวมันเยอะที่ผมทำสีดำแฝดคู่เมื่อกี้เข้ามานะครับ สีน้ำเงินใช่ไหมสีน้ำเงินพี่บอกว่าอะไรเมื่อกี้นี่สีดำเหรอ เออว่ะ ฟอร์ดเรนเจอร์เราก็มีนะท่านผู้ชมนะครับฟอร์ดเรนเจอร์เราก็มีนะครับแบบนี้นะ ได้เลยคันนี้ปี 2017 ครับผมราคา 519,000 บาทไปดูรถราคารถตอนเดียวไหมฮะผมมีหลายคันโน่นครับผมนะครับ ใครที่นะฮะบอกว่า ทำงานบริษัททำงานโรงงานรับจ้าง มานานหลายปีแล้วแต่ว่ายังตั้งตัวตั้งหลักไม่ได้นะครับ
ถูก ใช่ค่ะ
อยากจะผันตัวเองมาเป็น เจ้าของธุรกิจ
ใช่นะคะไม่ว่าจะเป็นขนส่งก็ดีค้าขายก็ดีนะคะบอกเลยว่าวันนี้มาหาเฮียเนี่ยเขามีรถทำมาหากินให้กับราคาเบาๆที่แบบคุณสามารถเป็นเจ้าของธุรกิจเองได้เลย
ครับผม ครับ ครับ ครับผมมาดูคันนี้นี่
มา
ตอนเดียวซิ่งครับผมสีม่วงแก้วคันนี้นะฮะม่วงดำ
สวย
คันนี้รถปี 2015 นะครับ ราคา 419,000 บาท
ใช่
ถามว่ารถตอนเดียวมีโปรโมชั่นอะไรเจรู้ไหม
มีโปรโมชั่นอะไรคะ
นะครับนี่เลยโยนไปโยนมาครับอวยกันเองนะครับผมนะครับสมมุติว่านะครับ
<laughs> อืม
จะวิ่งร่วมขนส่งนะครับพัสดุอะไรต่างๆนานานะครับกับบริษัทเอกชนอะไรต่างๆนะฮะเราก็จะใส่หลังคาให้
ใช่ อ่า
เป็นความสูงมาตรฐานนะครับคือ 2เมตร 10ตู้ทึบนะครับ
เป็นหลังคาสูง ตู้ทึบ
สูงเมตร50เมตร80 2 เมตร10เลือกได้แล้วแต่จะชอบแล้วแต่จะอยากได้ขนาดไหนนะครับ
ใช่ค่ะ อ่า
รถมีหลายคันมีหลายรุ่นมีหลายราคาให้เลือกนะครับที่เรายังไม่ใส่ไว้นี่คือ เอาไว้รองรับสำหรับลูกค้าที่อยากได้คอกเราก็ใส่ให้
ถูกต้องบางทีบอกว่าขนผลไม้นะคะทำรถพุ่มพวงได้หมดเลยอันนี้ก็คือ
ครับผม ขนโค
เฮียเขาก็ติดให้ฟรี
เราไปขนโค
ปกติติดเนี่ย35,000นะคะแต่วันนี้ไม่ต้องเสียสักบาทเฮียเขาให้ฟรีเลย
ไม่ต้องติดนะครับ นี่มีตัวอย่างอยู่เจ๊มาดูมา
ไปดูกันหน่อยใครอยากได้ตู้ทึบสูงนะจ๊ะนี่
นี่ ครับนี่ตัวอย่างท่านผู้ชมครับอันนี้สูง2เมตร10หลังคาใหม่นะครับที่เราใส่ให้เลยนะครับว่าจะเป็นเพลาลอยกระทะผ่าแล้วก็มีนะครับยกตัวอย่างนะครับเดี๋ยวหาก่อน
ใช่
ในนี้ยังไม่มีในนี้ยังไม่มีนะครับในนี้ยังไม่มีแต่ว่าจะเป็นหลังคาตู้ทึบนะครับหรือว่าตู้คาโก้เราก็มีนะท่านผู้ชมนะครับตู้คาโก้ตู้แห้งนะครับ
ใช่
อันนี้จะวิ่งลาซาด้าส่วนใหญ่ลาซาด้าจะรับตู้รถแบบนี้
ถูกต้องนะคะแล้วก็มีเห็นเนี่ยมันจะเป็นแบบว่าที่แบบตู้เย็นใช่ไหมที่แบบว่าขนของพวกของสด
นะ ตู้เย็น ครับผม ของสดครับผม
พวกเบเกอรี่อะไรพวกนี้ก็ได้เราก็มีเหมือนกัน
ได้หมด นี่บอกเลยว่ามีรถให้เลือกแบบหลายทุกชนิดเลยนะครับ
ก็ คือตอบโจทย์เอางี้ว่าตอบโจทย์ลูกค้าลูกค้าอยากจะได้รถแบบไหนไปทำมาหากินบอกเลยเฮียได้
ครับ ครับผมแล้วก็มีพวกเพลาลอยนะครับที่ติดคอกไว้แล้วเรียบร้อยนะครับ
อืม อืม
ทั้งหมดนี้ดาวเพียง9บาทท่านผู้ชมนะครับนะมาได้เลยนะครับเอารถไปทำมาหากินจ่ายเพียง9บาทท่านก็มีรถแล้วท่านก็เป็นของเจ้าของธุรกิจได้แล้ว
ถูกต้อง ใช่แล้ว ถูกต้อง
เป็นนายตัวเองได้แล้ว
ใช่
นะครับมาได้เลยที่999รถบัสชีวิตสาขาใดก็ได้แต่ตอนนี้ไลฟ์สดอยู่นะครับที่พัฒนาการ
อืม ใช่แล้ว
อยากจะมาตอนนี้ก็ได้นะ มาคุยมาอะไรนะเรียกซิลฟี่กับแค่ก็ได้นะ
มา คุย เซลฟี่ใช่มาคุยกันได้มาแลก
มา ได้เลย
เบอร์บัญชีอย่างนี้
<laughs> ท่านผู้ชมเดี๋ยววันนี้เนี่ยรอบนี้ผมมานะมาบอกว่าเดี๋ยววันรอบบ่ายมาอีกมีอีกบอกว่าสะใจแน่นะครับเดี๋ยว มีเฮียสุวิทย์มาไหมวันนี้
มาปะ
อาจจะเจอกับเฮียสุวิทย์รอบบ่ายๆนะครับครับผมเซล
มาใช่เฮียมาบาย
วิทย์ได้เลย
เตรียมได้เลยนะครับรอบบ่ายเจอกันอีกนะครับสำหรับรถตอนนี้กำลังบนถ่ายรูปอยู่นะครับอาจจะยังจัดไม่เป็นระเบียบนะครับยังไม่พาดูรถเท่าไหร่นะครับ
ใช่ ใช่
แต่ยังไงนะครับรอบบ่ายเจออีกรอบหนึ่งถ้าว่างนะครับกดเข้ามาดูได้เลยนะครับนะ ตอนนี้พอกันไหม
ได้ขอฝากโปรโมชั่นอีกรอบนึงแล้วกันเนาะวันนี้ค่ะดาวเพียง9
ครับผม
บาทนะคะผ่อน9
ครับ
บาทถึงสิ้นปีและที่สำคัญค่ะดอกเบี้ย
ครับ
0% นานถึง1 ปีหรือว่า12 เดือนด้วย
ครับผมนะฮะรถทุกคันเรารับประกันเครื่องยนต์และเกียร์1 ปีเต็มมีบัตรช่วยเหลือยามฉุกเฉินอีก1
ใช่
ปีนะครับมาที่นี่บอกเลยว่าคุ้มเงินคุ้มราคานะครับ
ถูก คุ้มแน่นอน ใช่ค่ะ
อ่ะมาเดี๋ยวรอบบ่ายเจอกันท่านผู้ชมนะครับอย่าพลาดนะฮะเจอกับเจ๊แคทแน่นอนวันนี้รถเข้าใหม่ประมาณ
จ้า
กี่คันวะ50 คัน
เยอะมาก
รถซิ่งก็มีนะครับมาโอเคครับผมวันนี้สวัสดีครับ
ใช่ สวัสดีค่ะ
ไปเจอ